สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องสาวขายแฟมิลี่ครับ
บ่าวต้อมออนิวชาแนลครับผม
วันนี้มา พี่น้อง
หาปูอีกแล้วพี่น้อง
น้ำกำลังลง
วันนี้มาด้วยกันสองช่องพี่น้อง ช่องสาวไข่แฟมิลี่กับบ่าวต้อมออนิวชาแนล
เอามา เอามากัน
วันนี้เรามาลุ้นกัน
สองคนสี่คน
สอง สี่คน
ไปพี่น้อง
ไปหาปูหาปลากันดีกว่าครับ
เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เห็นแน่บ่ต้อม
เดี๋ยวว่าต้องหาก่อน
เห็นแน่
นี่ ได้แล้ว
ปูปูหยังปูโม่
ปูโม่
ปูโม่ปูโม่พี่น้อง
เนื้อหลายขนาดนี้ปูนี่
ได้บ่บ่ต้อม
หลายตำน้ำยาขนมจีนมันก็อร่อย
เนาะทำมันได้แน่เนาะ
เนื้อแน่นโอ้อร่อยนี่ ได้แล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้องสาวลุงจ้า
สาวลุงมาแล้วพี่น้อง มาตามคำเรียกร้อง เบิ่ง
วันนี้พามาหาปูจ้ะพี่น้อง
พามาหาปูเบิ่งบรรยากาศ
เนาะบ่ต้อมเนาะ เลยจ้า
ภาพบรรยากาศทะเลสวยๆพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ทอแสงพี่น้องเอ้ยสวยงามขนาด เป็นไงพี่น้อง สวยนะพี่น้องนะ เบิ่งสาวลุงพอหาอยู่พอ บรรยากาศสวยขนาดเลยพี่น้องเลย ภาพบรรยากาศ ช่วงนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปก่อนพี่น้องเอ้ย มันก็ไปเอาเราไปหากันต่อ
วิวงามขนาดเนาะ
ไปตามเสาลุงไปพี่น้อง
ปล่อย
ปล่อยใช่ไหมเสาลุง
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยว บ่าวต้อมให้เสาลุงถ่ายแล้วกันเดี๋ยวบ่าวต้อมไปงัดปู
แหงบุสูเนาะบ่ต้อง
แหงบ่สู้
แหงบุสูหินก้อนใหญ่
พอเราต้องงัดหินนะพี่น้องเป็นหินก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวไปเจอกับบ่าวต้อม
ต้อม เล่นของใหญ่เลยจ้ะวันนี้ เอาเอาฮึด ฮึดมีบ่บ่ต้อมคือบ่เห็นบักเนาะไอ้มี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 เดี๋ยวเดี๋ยวมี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 แต่บ่รู้มันสิขึ้นไปข้างบนบ่บ่ต้อมบักเนาะ เอาเอานี่ที่แถวนี่สาวลุงเห็นอยู่แถวนี่นั่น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 
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
เห็นแน่
เฮ้ย
ปูหยังปูหยัง
ไม่รู้ปะต้องมือจับแล้วนี่
ปูหยังปูปูหม้อปูหยัง
ไม่รู้ว่ะกล้ามปักใหญ่เออเฮ้ย
นั่น ปูหยัง
บ่ต้องมาเสียวว่ะ หึ
<laughs> บอกดู
จักปูอย่างว่ะ
ปูหยังปูหยังบ่ต้อม เอาเอารุ่นกันพี่น้องรุ่นกันนี่บ่เหมือนมีอีกอะบ่ต้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวจ้ะเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวลง เอา
ได้บ่
เอาตะกร้ามา
ตะกร้าตะกร้าเอาตะกร้ามา โอ้ยกุ้งตัวว่าไงสาวลุงเห็นสแวบสแวบกุ้ง อีหยัง ปูอะไรจ๊ะ ปูอะไรเหลา ปูหยังอ้ายปูโม่
โอ้ย ปูโม่
ปูโม่อีกแล้วปานยานแต่หนีบมือ ปูนี่เห็นสังเกตดีๆจ้ะพี่น้องมันสิ ป้อมเขาเนาะ
มันจะป้อม แต่ถามว่าหนีบไม่หนีบนะพี่น้อง
กันหนีบทะเล
เออเดี๋ยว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 ว่าบหนีบนะพี่น้อง
นั่น มีอีกบ่มึงเนาะ
เฮ้ย
มีอีกบ่ปลาบ่ปลาไปจากไหน มีแน่
โอ้ยตื่น ว่าต้องตื่น มีอยู่แต่ไปไหนแล้วไม่รู้ นี่นี่นี่สลงสลง
ใช่
นี่นี่
อันดีได้อยู่เลยจ้ะพี่น้องนะ
ได้อยู่ มันยังไม่มืดพี่น้องเดี๋ยวรอให้มืดกว่านี้สักหน่อย
ยังบ่มืด แต่บ่ค่อยออกนะปูเนาะ
ยังไม่ค่อยออกเราต้องมาง่ายหินไงพี่น้อง
ได้จากโตแล้วบ่ต้อม
โอ้หลายโตอยู่
<laughs> อีหยัง
หอย
หอย หอยยังนี่
คล้ายๆ
อ๋อหอยนั่นแหละไอหอยแครงนกเขาที่สาวลุงว่างดกอดอ่ะบ่ต้อม
นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นี่
ใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่
ค่อยหาอีกเนาะ
เดี๋ยวค่อยหาอีก ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
ได้อีกแล้วหอยสิได้หอยยังบ่ต้อม <laughs> เอาใส่ไว้
หอยหอย
ไปไปลื้ออันนั้นต่อหอยอีกบ่นะ
หอย
หอยอะไรแล้ว
ไม่ใช่หอยแครงไงพี่น้อง
มามาใส่ไว้
โอ้แข็งแรงมาก
สิได้มึงเนาะ
เฮ้ยอะไรลอยไป
อีหยัง
โอ้ตัวตัว
ได้ไหม
อีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวลูก
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเฮ้ย
สิได้
บักเอฟครับบักเอฟ
โอ้ ย
ลงรูแล้ว
ตัวว่าไงพี่น้องพอนะ
ปอ
ดูลึกไหม
ลึกที่เดี๋ยวเดี๋ยว
สิได้มึงเนาะ ไหนรัว
ไม่รู้นึกว่าไม่มีรู
ไปแล้ว
ปูปูหยังปูโม่เหรอปูหยัง
เอางัดเข้าไปเอาสิงัดออก
ปูหินนี่แล้ว
ปูรูปู
โอ้ยมันน้ำลึกมันบ่เห็น
ลงรู
บ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้ว
มัน
เดี๋ยว
บ่ต้องไหมกระยะกระยะ
นี่ดิ
จกไหม
ก็ตื่น
อย่าจกอย่าจก
<laughs> โซขนาดเลย
โธ่
ไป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 
ดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปหาใหม่บ่ต้องหาอีกหาอีก
เร็ว
สิได้หอยยัง
นี่ หอยหวาน
เอาเอายิบยิบ
นี่
ไป
ได้เลย อะไรจะบอกไม่ได้ถ่ายอีกนะ
เขียนเลยบ่ต้อง
นี่มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว
ตัวว่าไงพี่น้องเว้ย
ตัวใหญ่
มาเร็วบ่ต้องมาเร็วเร็ว เจ้าลูกเห็นปูแล้ว เร็วเร็วที่ไป อันดี่
นี มีเครื่องตุนแรง
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง ไป เอาเบิ่งกันพี่น้อง มีบ่แค่แวบไม่มีอะไรเลย หอยอีกแล้วบ่ต้อง
ได้หอยอีกแล้ว
เอาเอาเอาไปลวก
เอาจ้ะ มีนะตะลง
บ่มี อือ ลึก มีบ่ บ่เห็นบ่ต้อง บ่เห็นแล้ว
ไม่เห็นเออ
สิได้บ่ต้อง
นี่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  เห็นไหม
โอ้ยโคมไฟต่อ
พี่หนาเธอ
โอ้เห็นแล้ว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 
เห็นแล้ว
นั่นดีนั่นดีเอานะแม่เอานะแม่
ปู
เออก็งัดหินออกเลยนี่
นี่ ได้แล้ว
ไป มาลุ้นกันพี่น้อง บ่ต้อมสิจับปูตัวนี้ได้อยู่บ่สะลงเห็น สิได ให้บอกบ่เห็นอีกเลย
นี่นี่นี่
มาดิ
นี่ ได้แล้ว
ดิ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  ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
แม่นเร็วเร็ว เร็ว
อืม
เอาให้ได้นะ นั่นน่ะเอาให้ได้นะ
ปูเหรอ ปูเหรอตัวนี้เหรอตัวนี้
นั่นแหละเบลอสำหรับฉันนะเนี่ย
นี่เหรอ
เออ นิ่มบ่
ปูนิ่ม
โอ้โหนิ่มกาว
ขัดเขา
หมดหรือบ่บ่ต้องตัวเดียวติ ฮะ
ตัวเดียว
เอ้ย ห้องคือขนาดเมียก็ได้ อยากอ่ะบ่ต้อง
นี่เด้
ตัวใหญ่บ่
นี่เด้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เฮ้ยสาวลงไปนะลูก มาดิ
อืม
ได้อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ได้จ้ะ
ตัวใหญ่ ได้เรื่อยๆพี่น้อง
เรื่อยๆจะหาเรื่อยๆเนาะบ่ต้อม อยู่ไสอยู่ไสไปทางไหนแหละ
อืม
สิได
ไหนเนี่ย
ไปแล้วบ่
นี่ดินี่ดิ
เอาเอาเอา
นี่ นี่
เห็นพี่น้อง เทเท
นี่สองตัวนี่กำลังตีกันนี่
เอาเอาเอา
อืม กำลังตีกันเลย
อืม แบบนี้จะเห็นโอ้เห็นซัดทางไหนบ่ต้องเอ้ยแบบนี้
อืม อืมเฮ้ย
น่ะคืออยู่แบบไหนคือบ่ง่ายแล้ว อันนี้ อืออือไปเลยเอาจากไหนแบบนี้บ่ต้อง เอาเอาเอา <laughs> ปานจะออกปูแบบนี้พี่น้องนั่นน่ะ โอ้ยแต่ก็มีวัด สิได้อีกตัว อีกตัวเด้ อันนั้นเด้สองตัวเนาะมองเดียวบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องมาเนี่ย หอยบ่เอามีหอยพร้อมติ
นี่ อุ้ย ตะลุง
เอ้ยหมานหอยหวานอีกเอาใส่ใส่เก็บมาต้อมลูกใหญ่เนาะ
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีอีกที่
เอา ใส่บ่ต้อง เอาเคี่ยวเลยไหมอ่ะดิ
โอ้
เขาคงยอด เอาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม
กะยากะยาบ่ต้องหาไม่ สิได้
นี่เด้
อุ๊ยอุ๊ยเหยียบ
นี่เด้
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม โอ้ยาก จับยากโอ้ยพี่น้อง
ไปเท
นู่นนู่นนู่น
ใส่
นี่
ปอต้อมขึ้นมาเทก่อนแล้ว
นี่นี่
เพิ่งกันพี่น้องไปรุ่นกันจ้ะเอาเร็วๆปอต้อมเร็วๆเข้ารูเร็วๆเด้นโอ้ยังเขี่ยมาอยู่
เฮ้ย
อะเด็ สองเลยพี่น้อง เทไว้ก่อนไหม ตัวอย่างพี่น้อง บ่ต้อมไม่อย่างนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว เฮ้ย
น่าจะน่าจะเป็นปลาดาวชนิดหนึ่งอะ
แม่นบอกไว้บ่จักเลยไปไปไปขึ้นย่าน ขึ้นย่านเนาะบ่ต้อมเนาะ แล้วแสงไฟเข้ามาทำไมแล้วเมื่อกี้
ถ่าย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 
อ้าวโอเค
ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไม่ยอมอ่ะ
มาดิเอาเร็วๆปะต๊อบเฮ้ยเอาเร็วๆคุณอุ้ยลุ้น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  อุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้อง
นี่
ไล่ปู ป้าปะต๊อบหมาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมานี่
อืม นี่
<laughs> ไปเทเทปะต๊อบโอ้ยอย่าลุ้นไหลอย่าลุ้นไหล
อ้าวปลาต้มมึงเห็นนี่แหละวันเนี้ย
กูนะ ไปหากันต่อพี่น้อง
นี่
สิได้
นี่นะนี่
ปูมันบ่เอาเอาเอา
โอ้
ยิบโอ้ยยิบปะฉันเอาเอาบ่ต้อมอย่าให้ไปนะ ดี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 นั่นดีโอ้ยหมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ มาแล้ว
สิได้บ่ต้อม มีแน่ สิได้
อยู่ในเนี่ย น้ำขุ่นเลย
บ่เห็นเนาะมันบ่ค่อยแห้งแล้วบ่ต้อม
ไม่เห็น
จะมีบ่ บ่มีแล้วไปนะ
ตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าไม่เห็นเลย
เห็นไหม ตัวเล็กบ่
วิทย์ไม่เข้าอ่ะ
เบิ่งพี่น้องปู บ่เบิ่งแต่แท้บ่เห็นแน่เนาะบ่ต้อมเนาะมือเจ้าน่ะบ่ต้อมควักใส่เลยบ่ได้บ่ พายเขาเลยมือน่ะ เออนั่นดิ บ่ต้อมบ่ต้อม
มันก็ย่านเนาะ
อืม ทำสั้นได้หลายโตแล้วตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย พายพายเอามือพาย พายซะเลยนั่นดิง่ายกว่าบ่ นั่นดิ
ย่านเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเป็นแล้ว
เออ
บ่ต้องเป็นล่วงพี่น้อง ได้แล้ว เอาลุ้นลุ้น
เป็นไงนะ
บ่ได้ซ้ำบ่ บ่ได้บ่บ่ต้อง
มันก็ใหญ่กับกู
ตัวใหญ่ปูปูโม่เหรอ
โม่
ได้แล้ว
เข้าไปลึกอะ
งัดบ่ได้ละ
ลึกได้
ปล่อยปล่อยปล่อย
เห็นก่อนเนี่ย
เห็นนะ
กุ้งก็มีพี่น้อง
เอาได้อย่าบอก ได้แล้ว
ไอ้
โอ้ยแต่จับกุ้งในน้ำเนาะ
เอ้ยจับกุ้งในน้ำเนาะ จับได้ก็เก่งนะไป อ๋อกุ้งหลายขนาดวะ
เอาลากมา ลากมา เก็บหรือเปล่าบ่ตอมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเอามือ มันตัวใหญ่พี่น้องเอาลากมาเอาเร็วๆบ่ต้อม
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเร็วๆเอามือกวักใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือกวักใส่เลย โอ้ยสะลงสะออนตัวนี้ตัวใหญ่ เอา อย่าพลาดนะบ่ต้อมนะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
อันดีโอ้ยพี่น้องตัวใหญ่ ไม่หมานะบ่ต้อมมาเนี่ย
โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดเลยเสียวติ
เสียวขนาดเตี้ย
ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เลยนะ
เอาเอาเอา
ถึงก็เลือด
เทเทเท หาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
อืมอืมอืม
เนาะบ่ต้อมเนาะ ไป
ได้แล้วพี่น้องพออยู่พอกินอยู่
เอาเอาเอา
ได้อยู่สาวลงโอเค
สิได้ สิได้ปูเจ้า
มีดิต้องมีดิ
นั่นดี จักโตบ่ต้อม
ตัวเดียว
จักโตตัวเดียวตัวเดียวก็เอานะ
ตัวเดียว
ไป เท <laughs> เสียงดังแต่ทางหันโอ้ทั้งปูทั้งกุ้งนะบ่ต้อม
ทั้งปูทั้งกุ้งนะ
นั่นเลย
นี่
นั่นเลย นั่นเลย เอา ได้จักโต สองแล้วตัวเดียวบ่ต้อม
ตัวเดียว
เอาเก็บเก็บเก็บ เอา มีบ่ มีไหม ไม่เลย ที่ใด
อยู่ในนี้แหละลุง เห็นแวบแวบ
ปิงวับแวบปิง
ปิง
เว็บแวบนะคือปิงนั่นจ้ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่ ฮะดิ ปูอะไรปูโม่เหรอ
ไม่ได้โม่แล้วหิน
ไม่โม่
หินเลยแหละพี่น้อง นี่
อืมบ่ต้อมก็เรื่องไปเรื่องมาอยู่ เอาเทเท จะได้ไปไหนแล้วพวกนี้
เบิ่งให้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป มามามา
หาหาทางเคลียร์ก่อน
ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ เราเขียนเร็ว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 บ่ต้อมเร็วโอ้ยเร็วตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยพี่น้องได้ละได้ตัวใหญ่อีกแล้ว นะ เอากล้ามมาเดี๋ยวบ่ต้อม
ไม่มีไม่มี
อ๋อเอาเดี๋ยวลง ไป ต่อ นี่ยัง
ดูดูดู
โอ้ยกุ้ง <laughs> ว่าแต่อีหยัง
กุ้งพี่น้อง
เอาเอาเอากุ้งเกา จักโตมีตัวเดียวเนี่ยบ่บ่ต้อม
โอ
เอาเอาเด้
้
อยากสู้หลายเอาเลยบ่ต้อม
นี
นั่น่ดิโอ้เข่าง่ายแล้วตัวนี้เนาะ
วิ่งเข้าตะ
วิ่งเข้าเองเลย
ไปเทเท ที่ไหน
นี่เด้
เอาไว้เอาแม่ ปูยังนี่
ปูหินดิจ้า
บ่
ได้แล้ว
ชเวบชเวบผัว <laughs> เอาไปเทเทเท เอ๊ะคนไม่เห็นมองเห็นปูวันนี้พี่น้อง
เล่นอย่างเดียวเลยปะตอม
เร็วเร็วมือกวักปุ๊บ นั่นดิปูนิ่มใช่ไหม
ปูนิ่ม น่าจะเป็นปูนิ่มนะ
โอ้ปูนิ่มปูนิ่ม เอาคือเก่าเนี่ยอร่อยอร่อยบ่ต้อม
ปูนิ่มปูนิ่ม
นี่ละอร่อย เก็บเลยจ้า
ปูนิ่ม
มาบังเร็วๆสาวไข่เร็วๆมาลุ้นนู้ไหม ไม่ไว้โตบักเก่งพุ่นน่ะ เอาบ่เป็นเข่าในหรือบ่ปะต้อม
เอออย่าเข้าเลย
ใส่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 
ฮันเด
เอาไงวะ
ฮันเดให้ให้บ่ต้องฮันเดบ่
อุ้ย
ให้ได้จะเอาได้หรือบ่เนี่ย
ไม่เขี่ย
ไม่เขี่ยยัดเข้าไปในเลย
งัดเข้าไปในเลย
ป้าตัวบ่ใหญ่
เขาเข้าในแล้วเขาไม่กัดหรอก เข้าได้ไหม
กำลังลุ้นอยู่ได้บ่ต้อมเอ้ย
โอ้ย
หึ
กำลังลุ้นอยู่ได้
เสียดาย
เนี่ยรอลุ้นอยู่นี่ เอ๊ะ
ได้ยังได้เร็ว
ไปกันนี่
อุตส่าห์ห้องเสาไข่มาลุ้นน้ำ
ได้เร็วได้เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  หมอหมอต้อมจับแล้ว
ได้แน่ได้แน่ เอาเอาตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ก่อนเอา ได้ไหม ได้ไหมเอาลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง
แต่เมื่อยเนาะ
ลุ้นลุ้น ลุ้นกระเป๋าต้อมพี่น้อง เอา
เมื่อยเทนดิ
นานปะนี่เตี้ย
อืม
ได้อยู่บ่ปะต้อม
ถอยด้วย ถอยด้วย
เอาเอาเวียงมาเลยปะต้อม
หนึ่งสองสาม
เอาเวียง
หนึ่ง
ไม่บอกวะ
เอา
ไม่บอกวะ เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่มาไม่มาไม่มา
เอาไม้มา เฮ้ยเฮ้ยไปยิบไม้หน่อยเฮ้ย
ที่ลอยมาเมื่อกี้ไม่ใช่ปูเหรอ ไม่เราก็นึกว่าปู
จะลอยแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเอาหนีหนีเธอหนีไปทางไหนไปทางไหนบ่ต้อม
อย่าลอยมาทางเรานะ
หนึ่ง
สอง
ไหนเอาดิแม่
นี่ดิ
พูดอะพี่น้องบ่ให้รุ่นได้จากไหนพูดอะ ตัวบ้านใหญ่พูดอะ
โอ้ยจะหนีบมือแล้วมือ แม่แม่แม่
เบิ่งดูน่ะ
นั
โอ้
พูดอะ
่น
ห่างตัวบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ให้เอ็นรุ่นจากไหนเนาะ
ก็ต้องได้นะเมื่อกี้
ที่ไหนบ่ต้อมเอาจับ
เด เห็นบ่ปู
เอามือน่ะเขี่ยเขี่ยเขาเลย
ปอปู
เออหาเรื่องแล้วมั้งน่ะ
ใช้มือล่อเลย
อ๋อหันคืออยู่นิ่งแท้ตัวนี้
เอ๊ะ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 
อ๋อน่ะเด่นน่ะเด่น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  นั่นเด่
ตองตัวนี้
อุ้ย อุ้ย
ทำเป็นเล่นบ่ต้อง ทำเป็นเล่นแล้ว เบิ่งพี่น้อง ลูกตาปูจ้ะ มันจะได้แค่มองอยู่บนตัวนี้ก็ได้ พูดอะ
อุ้ย
เงินบ่ตั้ม จะได้แค่มองอีกบ่ตัวนี้น่ะ ตัวพวกใหญ่ เอ้า
ไปไหนแล้ว
ได้บ่ได้บ่
ไปไหนแล้ว
น่ะเด็ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ขอบโอ้ยรูบักลึก
รู้บักเลย เอาเอาเอาไปหาใหม่แต่งั้น
เห็นปะ
กลางคืนมาเสาลงบ่ค่อยเห็นหู เอาได้ไหม
นี่
เคลียร์ออกจากหินเมื่อกี้เนาะบ่ต้อม
เกี่ยวกับหิน
ไปเก็บ จะได้บ่ต้อม มีแน่ หอยพี่จัง
งมก่อน ปากกาลังนี่ ผมต้องงมก่อนนะ โอ้ยปลากระยัง
บ่ได้บ่ได้ปิดคลิปสิเนี่ย ได้ปะ
เฮ้ย ปลาได้แล้วครับลุง หอยแครงนกเขา
ตัวใหญ่เนาะ
หอยแครงนี่ดิ โอ้
เอาใส่ปะเนี่ย ใส่คุ
โอเค
พี่น้องได้หน่อยบางใหญ่จ้ะ
เห็นขนาดเหรอ
ไปไปลุ้นกันต่อหาปู ตัวใหญ่เนาะบ่ต้อมเอาเอาเอาได้ปะเอาได้ปะเอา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 ลุดเร็วเร็วฮะดีฮะดี
นี่ดิได้แล้ว
ดีว่าแต่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
โตมึงก่อน
ได้สักตัว มีกี่ตัว ตัวเดียว โอ้ยปิงหลายขนาดเลยโอ้ยสองสอง มามาบ่ต้อม อือเอาทั้งจับทั้งเอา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 สิกัดเอานี่นะใส่นะ
เอ้ย
อืมมาเด็
สองตัว
มาใส่
เอ้ย
เอาเทลงเลยเลย
หินดิ
อืม นั่นดิ ไปหากันต่อ เปิดพี่น้อง เอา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 ขึ้นได้ป่ะปะต๊ะ เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วได้ได้ปะดิเอาเอาเอา สองสองเร็วเร็ว เคี้ยเอายับนั่นดิ โอ้มานมานมาทางนี้พี่น้องเอ้ย เอาเทเท เอาจนได้เห็นปะ
ไหนตัวนึง
น่ะ
อีกตัวนึงตัวใหญ่
ไปอยากมัน เอาที่เอาได้นี่นะ นี่นะ ไปอยากมัน
ไม่ได้แค่ตัวเดียว
ไป มาเร็วเร็วเร็ว เห็นปะ สาวลุงไม่ได้เห็นในตอนแรกคิดว่ามันอย่าง มาดิพี่น้องตัวต้องใหญ่ เอาเทเทปะปะ พี่น้อง สาวลุงถ่ายบ่ทันเมื่อกี้เนี่ย เอาเทบ่ตั้ม
เดี๋ยว
เอาได้บ่ได้บ่ โอ้ยเข่าเข่าลูกเอาไปบ่ตั้มเอาเอาตะกะตะกะ
นี่
เอ้
โอ้ยเกือบไม่ทัน
เกือบเนาะเกือบเข่าหูเนาะ
เกือบรู้อีกแล้ว
เอาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยว เลือกเลยเห็นพี่น้อง ควักปุ๊บ เด็ก
ได้อยู่พี่น้องเอาไปดอง
ไป
แบบนี้ ดอง
กดเลยพี่น้อง
เออกันเลย
แต่เราเลือกเอาเนาะ
เลือกเอาโอ้
เอาเสื้อตัว ไป เอาเดี๋ยวไปต๊บ
นี่ นี่
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่
เทเลย คลิปคลิปบลง <laughs> หนักตัวว่าใหญ่แต่อีกตัวหนึ่งว่าต๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอย่างวะ
สองตัว
อยู่ไหนวะ
จักตัวหนึ่งไปทางไหน
นี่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 ไปฝั่งนู้นแล้ว
ระวังทับระวังทับกันเด้อ
ได้แล้ว
อะดิ
เฮ้ย
ของเดียวพี่น้องสามสี่ตัวเนาะ
ทีเดียวทีเดียว
ทีเดียว
ของเดียวได้จ้ะ
ลองกัดดูดิ
หินนี่แหละระวังด้วยระวัง
ลองกัด ดีดิ
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม พันเยาปูมาต้มเนี่ยเอาหนีจากไฟเฮ็ดยังไม่ได้เปิดแฟลชเอาเท
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องมาดูผลงานกันพี่น้อง ได้หลายได้น้อยสำใดพออยู่พอกินคือเก่าพี่น้อง
ได้ทั้งหอยได้ทั้งปูนะบ่ต้อมเนาะ
ได้ทั้งหอยทั้งปูเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ